เปิดภาพความน่ารักน้องทิวทัศน์ลูกชายนิวชัยพล คุณพ่อหลงหนักมาก เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งไปแล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อนิวชัยพล ที่หลังจากภรรยาเมษากิติมา คลอดลูกชาย น้องทิวทัศน์หนุ่มนิวก็มักจะออกมาอวดโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กับลูกชาย ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมคุณพ่อยังดูเหมือนว่าจะเห่อลูกชายสุดๆไปเลย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมภาพความน่ารักความอบอุ่น ของพ่อลูกคู่นี้กันค่ะ ในอินสตาแกรมของหนุ่มนิวจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะลงภาพความน่ารัก คู่กับลูกชายอยู่ตลอด แถมยังมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพาลูกไปเที่ยว ออกไปเดินเล่น ว่ายน้ำ นอนมองหน้าลูกชายตอนหลับ ก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจคนเป็นพ่อสุดๆ หล่อเหมือนกันเลย พ่อหน้าเด็กมาก หล่อฝุดๆ เอ็นดู หล่อแพ็คคู่ครับ